สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร สูตรเม็ดเดียว วันที่ สิบสี่ เดือนห้า ปี หกแปด นะครับผม <coughs> และเมื่อวานนี้โอ้โหไม่มาเลย มั่นใจก็ยังไม่มา ไม่มีหนึ่งมาเลยนะเมื่อวานนี้ ไม่เข้าเลยทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้ ลุ้นกันต่อนะครับผม วันนี้ก็ขอให้มีเก้ามาแล้วกัน ขอให้มีเลขเก้ามาก็จะมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าสอง เก้าหนึ่ง ตัวเน้นก็จะมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก เอ่อรอบที่เน้น วันนี้ขอให้มีเก้ามาด้วยเนาะ รอบที่เน้นก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษเนาะพิเศษ อ่ะพิเศษพิเศษกับปกติ พิเศษกับปกตินะครับสองฮานอยนี่แหละขอให้มีเก้ามา ขอให้เข้าด้วยนะวันนี้จะหลุดสามงวดไม่ได้นะให้หลุดแค่สองงวด หลุดแค่สองงวดนั่นแหละ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ